สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน เบิดส่งสุบอนนะจ๊ะเด้อ ฝนตกจ้ะพี่น้องจ้า ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ ฝนตกทั้งลมทั้งฝนวือๆ เด้อ ตกมื้ออันมื้อใหม่เลยจ้ะพี่น้อง ฝนตกมื้อนี้วันที่ 7 จ้ะ กลางคืนเมื่อวันที่ 7 จ้ะ ฟ้าเหลืองพี่น้องเอ้ย ยากๆ อยู่ ต้องย้านเด้อ ไปว่าฟังเสียงฟ้าฮ้องบ่พี่น้องนะ เพราะว่าโหมดไอ้กดปิดสัญญาณนี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งลม ลมแฮงคัก โอ้ย พ่อใหญ่เนี่ย ค่ำเลยฝนตก ฝนตกให้มัน ฝนสาดข้างนั้น ฟ้าเหลื่อมยาบๆ ด้วย ฟ้าเหลื่อม เขามีงานแต่งอยู่เด้นี่ ทางฝน เสียงฝนจ้ะพี่น้อง จากๆ จากๆ ใช่มัน โอ้โห เสียงฝนจ้ะพี่น้องจ๋า ฝนสาดพี่น้องเอ้ย ฝนเปียกเบิด เปียกเบิดจ้ะฝน เสียงลม เสียงฝน เสียงฝนสาด ฟ้าเหลื่อม มา มา มาอยู่ ฝนสาดจ้ะ ว่าโหลดโหมดเครื่องบินเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปิดสัญญาณแล้ว ตกคัก บ้านพี่น้องตกอยู่บ่น้อ บ้านไผว่าตกคักนี่ สาดกำลังสาดอยู่จ้ะ ฝนได้สาดเนาะ มาวับๆ อยู่ เสียงฟ้าฮ้อง โอ้ย แต่พี่น้องจ๋า เป็นตาย้านนะฟ้าเหลื่อม มันฝนตกหัวปีพร้อมพี่น้องจ๋า เปียกเบิดตัว ฝนตกสะ วันนี้วันที่ 7 บืนตลาด 8 ฝนตกสะเลยเว้ย ฝนตกสะ ตลาด 8 จ้ะ คลิปนี้ก็สิลงมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็จะลงพรุ่งนี้เช้านะคะ ฝนตกนะคะ เบิ่งลูกน้องมานี่มานะ ลงมา โอ้ย ลูกข่อยดิโตนสาด ไม่มาลงมา มา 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 มาลงมา โอ้ย เปียกเบิด แต่ดิโตนสาด ก็ อย่าเฮ็ดน้องเด้ มาลงมา มานี่ มา มานี่ มา มานี่ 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 มา หมี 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 มานี่ มันแล่นผู้พุ่นพุ่นพ่อ มันได้ยินเสียงคนผู้แล่นพุ่นอ้อมเบิด เอาเขาเอาหน่ะจ้าพุ่น เอาเขานอนไปเลยนอนไป ย่านซับ ผู้แล่นอ้อมพุ่นพี่น้อง ตาลิโตนซาด ก็ย่านฟ้า แล่นอ้อมอยู่ ไปไปดูไป พ่อใหญ่ก็ใส่ผ้าเนาะ โอ้ยเนาะ
ทางหลังบ้านเนี่ยเหยียบดอก
นี่ดู โอ้ย จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็มีหยังหลายจ้าพี่น้องจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แต่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาด เพื่อสิบ่พลาดคลิปมาสาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาก็ขอให้ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้า อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้ได้หลายจ้าพี่น้องจ้า ฟ้าเดือมหลายจ้าพี่น้อง ฟ้าเดือมหลาย โอ้ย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  มึงลูกแล่นสวนๆกันอยู่มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตาลิโตนซาดก็ พอใจเบิ่งเด้อ อาจารย์เอ จะเฮ็ดหยังอยู่นะนี่พ่อใหญ่เหรอ เฮ็ดหยัง มีการมองเมินพ่อเมียเห็นหยัง จะเฮ็ดหยังพ่อใหญ่ พ่อพอดีนอนอยู่หม่องอันสั่งว่า สั่นว่างรองเท้าพ่อ เจ้าอะคักเนาะ เอาตัวรอดเนาะอีพ่อพ่อ ลูกเบิ่งอันน่ะ เป็น อย่าไปใส่มาพ่อ เฮ้อพ่อ จะไปใส่มาผู้ที่เปียกมันยอดเบิดอีพ่อข่อย พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่เอาผ้ามาเช็ดให้แหน่เปียงเนี่ย พ่อเบิ่งเนี่ย แล้วรอดโตไปพ่อ รอดโตไปอีพ่อข่อยอะ เบิ่งพี่พากันขึ้นเทิงเฮือนเบิดพี่น้อง ตะลิโตนซาดเกาะอยู่เนาะพ่อ พ่อเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนสิ สวัสดีครับ เอาหมอบ หมอบ หมอบลงหน่อยเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เปียกเหรอ เปียก เปียกใช่ไหม เปียกใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเนาะ สวัสดีครับ เปียกหนาว แล่นบดเลย ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องจ้า จ้า คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ฟ้าแลบแป๊บๆ อยู่จ้า น่ากลัวมากๆ เลยค่ะ ลูกเต้าพากันแล่นขึ้นเฮือนเบิดจ้า บ๊ายบายนะคะ ฝนสาดเลยจ้า จุ๊บๆ จ้า เอานอนๆ คุมบังตาเขียวอย่างเงี้ย ไอ้ขี้ดื้อใหญ่เนี่ย บางทีมันเอาตลอดเด้ บักขี้ดื้อใหญ่เนี่ย บ๊ายบายจ้า